เอาละทุกคนวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับโครงการธรรมศาสตร์ช้างเผือกนะ ก็คือวันนี้เราได้ อี คิว ที่เป็นตัวแทนจากโครงการธรรมศาสตร์ช้างเผือก ก็คือบอกก่อนว่าคลิปเนี้ยเราทำเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาล admission ที แคส แล้ว แล้วก็คือน้องๆหลายๆคนก็อาจจะอยากรู้แล้วก็อาจจะอยากเข้าในรอบสองรอบโควต้านี้ โอเค แต่เราไม่รู้นะว่าคลิปเนี้ยจะออนทันที่เขาเปิดรับสมัครรอบนี้ไหมโครงการนี้ไหม
อืม
เออแต่ว่ายังไงเราก็อยากทำคลิปนี้เพื่อเป็นแบบให้น้องๆในรุ่นต่อๆไปได้ดูแล้วก็ได้ศึกษาข้อมูล แล้วก็ได้รู้ประสบการณ์ของ อี คิว ที่เป็นเด็กโครงการนี้โดยตรง
อ่าฮะ
อ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอแนะนำก่อนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวแนะนำก่อนก็คือสวัสดีครับอีคิวซังครับผมธนชัยกุเหลานักศึกษาเทคนิคการแพทย์ชั้นปีที่สองครับผมคณะสหเวชศาสตร์มธครับ
เป็นเด็กรอบโควต้าเนาะรอบโควต้าคืออะไรอธิบายให้น้องๆหลายๆคนที่อาจจะยัง
ใช่ อ่า
ไม่รู้จักรอบโควต้าหน่อย
ง่ายมากเลยทุกคนรอบโควต้าก็คือรอบที่เขาจะจำกัดให้ว่าคนที่มีคุณสมบัติเท่านั้นถึงจะสามารถสมัครรอบนี้ได้นะก็ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นมชอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกำหนดรอบโควต้ารอบสองว่าจะเป็นแค่เด็กคนที่อยู่ภาคเหนือเท่านั้นที่จะสามารถสมัครได้ใช่ไหมมทก็มีเหมือนกันทุกคนมทก็มีรอบสองเหมือนกันแต่ว่ารอบสองของมทเนี่ยจะเป็นการขยายโอกาสไปให้กับจังหวัดที่มันแบบว่าขาดแคลนบุคลากรของคณะต่างๆใช่ไหมที่ที่เขารับสมัครอ่ะก็จะมีสามสิบแปดจังหวัดด้วยกันเชียงรายก็อยู่ในนั้นเหมือนกันผมก็เลยได้สมัครมาอยู่ในรอบนี้ครับผมรอบโควต้ามท
อ่ะเราโครงการธรรมศาสตร์ช้างเผือกเนี่ยคืออะไร
โครงการธรรมศาสตร์ช้างเผือกเหรอโครงการธรรมศาสตร์ช้างเผือกก็คือโครงการที่แบบขยายโอกาสให้กับคนที่เขาเรียกว่าเรียนดีแต่ไม่มีทุนทรัพย์ในการเรียนต่อดีกว่าใช่ก็คือมันเอาไว้ให้กับคนที่อยู่ต่างจังหวัดสามสิบแปดจังหวัดนั่นแหละแบบเขาพิจารณาเรื่องของรายได้ครอบครัวการเรียนว่าแบบเรามีการเรียนที่ดีไหมแล้วก็ครอบครัวเนี่ยสามารถส่งที่ที่จะส่งเราเรียนต่อได้ไหมเออเขาก็จะพิจารณาตรงนั้น
อื ม อืม ทำไม อี คิว ถึงสนใจโครงการนี้หรือว่าในรอบนี้
อืม ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้สนใจโครงการนี้เลยเออ
อ้าว
ต้องเท้าความก่อนว่ารู้จักโครงการนี้ตั้งแต่ม สี่ แล้ว เพราะว่าป้ารหัสก็คืออยู่ม หก ใช่ไหมป้ารหัสก็เข้าโครงการนี้เหมือนกัน ตอนนี้ก็อยู่โครง้การนี้เหมือนกันแหละอยู่อันนี้ไอ้บัญชีปีสี่แล้วใช่บัญชีมทปีสี่แล้วป้ารหัสก็เข้ามารอบนี้ได้ก็เลยบอกเนี่ยที่เป็นหลานรหัสว่าเฮ้ยถ้าสู่มอยู่ม
โอ เออ
หก แล้วอ่ะสามารถยื่นโครงการนี้ได้นะสามารถเข้ามาโครงการนี้ได้นี่ก็รับเรื่องไว้ก่อนแต่ว่าตอนนั้นคือยังไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าเราอ่ะมั่นใจอยู่แล้วว่าเราจะต้องติดมชแน่นอนเพราะว่าเราอยู่เชียงรายใช่ไหมเราก็อยากอยู่ใกล้บ้านก็อยากเรียนมชอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบสาวเทคนิคการแพทย์มชเอออย่างนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะทุกคนคือแบบว่าเราอ่ะพอใกล้สอบจริงๆอ่ะเราก็รู้ว่าตัวเองอ่ะไม่ ไม่ติดคณะที่เราตั้งใจไว้แน่นอน สุดท้ายแล้วมันก็หลุดจริงๆก็คือหลุดทั้งเทคนิคการแพทย์หรือว่าพยาบาลมชก็หลุดหมดเลยใช่แต่ว่ายังโชคดีที่ก่อนหน้านั้นนะก็คือประมาณช่วงมกราเนี่ยเราก็ทำเอกสารรอแล้วเอกสารของทางช้างเผือกเนี่ยก็รอแบบรอแล้วก็ส่งมาสำรองไว้เพราะว่าเราก็รู้
อืม
limit ตัวเองเนาะว่าแบบเราไม่ติดแน่นอนอ่ะเราก็ต้องหาแผนสำรองให้ตัวเอง
อืม
เราก็ยื่นโครงการนี้ไว้แหละแต่ว่ายังไม่ได้คิดว่าจะเอาตอนแรกใช่ฮะ
สุดท้ายก็ติดมาได้
ใช่สุดท้ายก็ติดมาได้แล้วก็อยู่ตรงนี้อยู่กับตาโค้ดตรงนี้เลย
เออ อ่าแล้วแบบขอถามนิดนึงว่าคุณสมบัติของเด็กโครงการเนี่ยคือเขาต้องการอะไร
อืม
อืม
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าคุณสมบัติก็คือต้องมีผลการเรียนที่ดีอ่าแต่ว่าปีเนี่ยจำไม่ได้ว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปหรือว่าสองกว่าๆขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีอีกว่าเขาจะพิจารณาเรื่องรายได้ของครอบครัวของคุณว่าแบบสามารถที่จะส่งเรียนได้ไหมยกตัวอย่างเช่น คนที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรือว่าคนที่อยู่กับพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวหรืออยู่กับญาติเนี่ยก็จะมีโอกาสมากกว่าคนที่อยู่กับพ่อแม่แล้วก็มี กำลังส่งเรียนเราเรียนได้อะเออต้องบอกว่าคนที่แบบว่า ไม่ค่อยมีเงินเออพูดตรงๆคือไม่ค่อยมีเงินไม่สามารถส่งลูกเรียนได้อะเขาก็จะพิจารณาก่อนเพราะว่า
อืม
รอบเนี้ยเป็นรอบที่แบบว่าขยายโอกาสทางการศึกษาจริงๆ
อ่า
ใช่
แล้วแบบโครงการเนี้ยจะต้องทำยังไงถึงจะ
เออ
สมัครได้ต้องสมัครยังไงผ่านสมัครผ่านมหรือว่าสมัครผ่านโรงเรียนก่อน
อ่าฮะง่ายมากทุกคนโครงการนี้ก็คือเราเข้าไปที่ เว็บไซต์พิมพ์ว่าโครงการธรรมศาสตร์ช้างเผือกมันจะมีเว็บไซต์ให้แล้วก็ประกาศต่างๆว่าเราต้องทำอะไรบ้างปีนี้เนี่ยก็มีแบบฟอร์มประมาณยี่สิบกว่าหน้าเลยทุกคนเยอะมากแบบยี่สิบประมาณจำได้ว่ายี่สิบสองหน้ามั้งแต่ถ้าเพิ่มเพิ่มรูปเพิ่มอะไรเข้าไปก็จะเกือบสามสิบอ่ะใช่ก็ต้องทำเรื่องมันรายละเอียดคร่าวๆในเอกสารก็จะมีเรื่องตั้งแต่แบบว่า ประวัติส่วนตัวของเรารายได้ครอบครัวทรัพย์สินครอบครัวหนี้ต่างๆรวมไปถึงที่ดินอะไรต่าง
ก็คือรวมทั้งหนี้สินแล้วก็รวมทั้งทรัพย์สินด้วยเหรอ
ใช่รวมเลยแล้วก็จะมีแผนที่บ้านอีกรูปบ้านที่เราอาศัยอยู่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเส้นทางเดินทางไปบ้านเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงรวมไปถึงมีเขาเรียกว่าคำถามอยู่ในแบบฟอร์มด้วยว่าแบบทำไมเราถึงต้องรับคุณเข้าศึกษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมคุณถึงต้องเข้ามาในคณะนี้อะไรเงี้ยโครงการนี้ใช่แล้วก็มันจะมีเรียงความด้วยว่าแบบ
อืม อืมอืม
เรียงความว่าทำไมเราถึงต้องรับคุณเข้ามาเรียนในรอบนี้อะไรเงี้ยเราก็ต้องตั้งใจเขียนนะทุกคนใช่มันจะมีแบบฟอร์มนี้ขึ้นมา ใช่เราก็ต้องเขียนให้หมดแล้วก็ส่งให้เขามันจะมีเว็บไซต์เว็บไซต์ที่เราสมัครไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะแบบสมัครรอบนี้นะอะไรเงี้ยมันก็จะมีชื่อเราขึ้นเสร็จปุ๊บข้างหลังอ่ะมันก็จะมีเขาเรียกว่าที่โหลดไฟล์อ่ะสมมติว่าถ้าเราเขียนเอกสารทุกอย่างเสร็จหมดแล้วก็ต้องสแกนเป็น
อืม
พี ดี เอฟ ใช่ไหม
อืม
อ่าแล้วก็สแกนเป็น พี ดี เอฟ สร้างเป็นไฟล์ปุ๊บก็ส่งให้เขาอย่างเงี้ยสมัครอย่างนี้เลย
อืมอืมแล้ว
ใช่ฮะ
นอกจากสมัครแบบโดยการเขียนพวกเอกสารพวกนี้แล้วอ่ะยังต้องทำอย่างอื่นไหมแบบว่าเกณฑ์การรับอะเช่นแบบต้องมีคะแนนสอบทีแค
อืม อ่าเออ
สอบแกดแพดสอบอะไรแบบเนี้ยอ่ะ
ลืมลืมลืมคะแนนสอบคะแนนสอบอะทุกคนมันออกช้ามากเพราะว่าปีเราอะสัมภาษณ์ประกาศเขาเรียกว่าอะไรอะประกาศรอบแรกอะก็คือตั้งแต่มีนาแล้วประกาศว่าแบบคนที่จะเข้ารอบต่อไปอะก็คือถ้าคะแนนผ่านก็คือคุณได้เรียนเลยแต่ว่าเขาประกาศรอบสัมภาษณ์ก่อนพอสัมภาษณ์เรื่องครอบครัวเรื่องรายได้อะไรเสร็จปุ๊บเขาก็จะประกาศชื่อเลยเสร็จปุ๊บก็รอคะแนนยาวๆเลย
อืม อืม อ๋อ
รอคะแนนประมาณช่วงช่วงพฤษภาใช่พฤษภาคะแนนประกาศออกปุ๊บคะแนนมันก็ไม่ได้สูงมากอย่างปีเราเนี่ยก็คือคะแนนแกด แกดอะนะสองแกดไทยแกดอิงรวมกันเต็มสามร้อยอ่ะก็คือต้องเกินหนึ่งร้อยห้าคะแนนใช่ก็คือน้อยมากๆแล้วก็ในส่วนของเก้าวิชาสามัญเนี่ยเขาจะคิดแค่ห้าวิชาเท่านั้นก็คือคณิตอังกฤษฟิสิกส์เคมีชีวะเพราะเราอยู่สายวิทย์ใช่ไหมมันก็จะคิดห้าวิชานี้
อืม อืม เออ
วิชาใดวิชาหนึ่งในห้าวิชาเนี่ยก็คือเกินยี่สิบคะแนนเนี่ยก็คือเข้าเรียนได้เลย สองอันนี้แกดกับเก้าวิชาสามัญพิจารณาแค่สองอันนี้อย่างที่บอกว่าเกินหนึ่งร้อยห้าคะแนนกับเกินยี่สิบคะแนนก็คือเขารับเลยแค่นี้
ไอ้ขอถามนิดนึงได้ไหมว่าอย่างนี้
อือฮึ
การแข่งขันมันจะสูงไหมเพราะฟังดูแล้วแบบคือเกณฑ์ก็ไม่ได้ยากแล้วก็แบบคือมันค่อนข้างที่จะสมัครได้
เออ
เกือบทุกคนเลยนะเอาจริงๆถ้าสมมติว่าคนไหน่ที่แบบพ่อแม่ไม่ได้มี
ใช
statement รายได้อะอะไรขนาดนั้นรู้สึกว่าเกณฑ์เนี้ยก็น่าสนใจนะเช่นแบบคนที่พ่อเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ยเราไม่ได้มี
อืม อืม
statement ที่มันชัดเจนว่าเออคุณได้เงินเดือน่เท่าไหร่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าโครงการเนี้ยก็น่าสนใจเลยฟังดูแล้วรู้สึกว่ามันดูง่ายแล้ว
ใช
เพราะฉะนั้นอ่ะการแข่งขันสูงไหมแบบว่าคนสมัครเยอะไหม
อืม มันต้นแน่นอนอยู่แล้วว่าโครงการเนี้ยคนสมัครเยอะมากมันไม่ได้มีแค่คณะสหเวชเทคนิคการแพทย์อย่างเดียวเนาะมันมีทั้งนิติวิทยาศาสตร์พยาบาลสาธารณสุขหรือว่าจะเป็นรัฐศาสตร์มันมีหมดเลยเธอมันแบบว่าแต่ละคณะก็
อื ม
ขึ้นอยู่กับความฮิตว่า เขาจะอยากสมัครคณะไหนส่วนนี่อ่ะรับแค่ประมาณห้าคนอ่ะแต่สมัครแบบแปดสิบกว่าคนหนึ่งในเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห
ลองคิดดูเออ ก็คือใน
อัตราแข่งขันสูงมากเลยนะ
ใช่ ใช่จากแปดสิบเก้าสิบกว่าคนอ่ะคือเราเป็นหนึ่งในห้าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เข้ามาได้แค่สี่คน ใช่คณะนี้เทคนิคการแพทย์อ่ะก็คือเข้ามาสี่คน ถ้วน
ก็คือหนึ่งในสี่
เออต้องบอกอย่างนี้เลย
อ่างั้น แล้วถามพออีคิวเข้ามาแล้วอ่ะอีคิวได้ทุนอะไรและทุนเนี้ยเขาให้อะไรเราบ้างแบบว่า
<laughs> อืม อืม
ได้เราได้อะไรจากทุนนี้บ้าง
อ่าก็บอกว่าเราอ่ะ สุดท้ายแล้วตอนที่เราได้รับการพิจารณาจริงๆอ่ะเขาจะประกาศว่าเราจะได้ทุนเต็มหรือทุนบางส่วน
อ่ะอธิบายนิดนึงว่าทุนเต็มคืออะไรแล้วทุนบางส่วนคืออะไร
อ่าอธิบาย อ่า ทุนเต็มกับทุนบางส่วนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันตรงที่ค่าครองชีพนะทุกคนทุกอย่างต้องบอกว่าค่าเทอมอ่ะเขาจ่ายให้หมดค่าหอถ้าอยู่หอในเขาจ่ายให้แต่ถ้าอยู่หอนอกเขาก็จะไม่เอาเงินที่เราต้องอยู่หอในอะให้คุณคุณต้องอยู่เท่านั้นใช่แล้วก็จะมีค่าหนังสือ
อืม
ประมาณเทอมละหนึ่งพันบาทใช่ มันก็มีสามอันนี้ที่ทุกคนจะได้เหมือนกันหมดแต่ว่ามันจะถ้าทุนเต็มอาจจะได้เพิ่มขึ้นมาคือเงินเดือนเดือนละห้าพันบาท
อืม
อ่าห้าพันบาทเลยนะทุกคน
โอ้โห ได้ฟรีฟรี
ใช่
อันนี้เป็นทุนฟรีไหมถามก่อน
จะเป็นทุนฟรีคุณใช่ไม่ต้องใช้ทุนใดๆทั้งสิ้นใช่แล้วก็คือทุนฟรีเลยเขาแบบส่งเสริมให้เราเรียนจบแล้วก็ไปเป็นบุคลากรที่ดีของสังคมต่อไป
ไม่ต้องใช้คืน อืม อ่ะ
ใช่ทุนบางส่วนก็จะไม่ได้ห้าพันบาทนี้เอ้ยใช่แล้วทุนบางส่วนเนี่ยก็จะไม่ได้ห้าพันบาทนี้
อืม
ใช่ทุนบางส่วนก็ต้อง เอาเงินจากที่บ้านหรือว่าทำงานหารายได้เพิ่มเพื่อที่จะมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแทน
มี อี คิว ก็แบบลดนะแบบว่าได้ทั้ง ค่าเทอมก็ไม่ต้องเสีย
เออใช่ไหม
ค่าครองชีพห้าพันบาทก็ยังได้อีก
ใช่แล้วทุกคนห้าพันบาทเนี่ยใช้ได้เยอะมากต้องบอกว่าห้าพันบาทอ่ะ คือผมอ่ะไม่ได้ขอเงินจากที่บ้านเพิ่มเลยถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆอ่ะแต่ว่ามันก็ยังมีนะบางเทอมที่ต้องจ่ายค่าหนังสือแบบว่าถึงแม้เราจะได้ค่าหนังสือมาแล้วอ่ะแต่ว่าค่าหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะมันสี่ร้อยห้าสิบอ่ะ
อืม
เออแล้วมันจะต้องซื้อของนู่นนี่เพิ่มเติมของคณะต้องจ่าย
เออมันมีค่าใช้จ่ายจิปาถะ
เออมันต้องจ่ายค่าส่วนรวมค่าชุมนุมอะไรต่างๆอ่ะเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่า เราก็ต้องบริหารให้ได้ภายในห้าพันหรือว่าถ้าบริหารไม่ได้อะมอทอมีงานเยอะมากแบบว่างานที่เขารับสมัครอะ ที่เขาลงเว็บมาว่างานนี้ต้องการเด็กไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราไปเข้าชุมนุมต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมีงานโยนมาให้เราเราก็ไปทำแล้วก็ได้เงินจากจ็อบเล็กๆน้อยๆที่เราไปทำ
อื ม
ใช่ก็มีเหมือนกัน
อ่ะแล้วงี้ขอแบบว่าถามอีกนิดนึงนะว่า
ได้
ทำไมคิวถึงแบบได้ทุนเต็มแบบว่าทำไมคิดมาก่อนไหมว่าตัวเองจะได้ทุนเต็มหรือว่ารู้คิดไหมว่าทำไมเขาถึงให้เราทุนเต็มในขณะที่เพื่อนอาจจะได้ทุนบางส่วนอ่ะ
อือฮึ อ่า อ่าฮะ เออตอนแรกอ่ะพยายามพยายามที่จะให้ตัวเองตัวเอ้ยตัวเองอ่ะได้
อืม เออ
ได้ทุนเต็มเพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากไม่อยากพลาดที่จะได้เงินห้าพันนี้ไปใช่ไหมเราก็พยายามที่จะแบบ
อืม
ทำตัวให้น่าสงสารก็ว่าได้เออแต่ว่ามันก็น่าสงสารจริงอ่ะคือคือต้องเท้าความก่อนว่าเราอ่ะเป็นคนที่พ่อแม่แยกทางกันใช่แล้วเราอ่ะถูก ต้องบอกว่าอาเป็นคนรับเราไปเลี้ยง ใช่แล้วอาก็มีลูกอีกสองคนที่ต้องส่งเรียน
อืม
แล้วเราอ่ะก็กู้กยศเรียนตั้งแต่ม สี่ แล้วเพราะว่าอาไม่เขาเรียกว่าไม่มีกำลังที่จะส่งเราเรียนขนาดนั้นอ่ะใช่ตอนแรกก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียนมปลายแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าอาอยากให้เรียนสายวิชาชีพแบบพวกเทคนิคหรือว่าพวกอาชีวะอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้รีบจบรีบทำงานแต่ว่า ใช่แต่เราก็เลือกที่จะเรียนสายสามัญเพราะว่าเราอยากเรียนแบบสูงๆใช่ไหม
ก็คือ อี คิว เอา story เนี้ยของตัวเองอะไปแช่ร์ให้กับคณะกรรมการที่เขามา
ใช ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราต้องบอกว่าครอบครัวของเราก็คือต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะเป็นคนเชียงรายใช่ไหมเราเราเป็นเด็กชนเผ่าด้วยซ้ำเราไม่ได้พูดภาษาไทยตั้งแต่แรก
คุยกับเราใช่ไหม โอ้โห
คือเราเป็นแบบ เด็กแบบติดแม่น้ำโขงอ่ะทุกคนอยู่บนดอยอ่ะเออแต่ว่าเราก็ขวนเขาเรียกว่าขวนขวายหาโอกาสที่ให้ตัวเองได้มีโอกาสเรียนจริงๆอ่ะเขาคง
เขาอาจจะ
เห็นความพยายามของเราแหละมั้งใช่
อืม ใช่
อืม
ก็เลยคิดว่าตัวเองก็เลยจะได้ทุนเต็มเพราะว่ามันเป็น story นี้
ใช่ story นี้
อ่าแล้วงั้นถามนิดนึงว่า
อืม
เนี่ยรอบเนี้ยเขาต้องมีการสัมภาษณ์อยู่แหละอ่าเวลาสัมภาษณ์เขาแบบคุยอะไรเขาถามอะไรเรา
รอบสัมภาษณ์เหรอ
ถามเยอะไหมถามละเอียดไหม
มันสบายมากมันแบบชิลๆเขาเขาจะพาให้เขาจะให้เราพาดูรอบบ้านแล้วก็พาดูคนในครอบครัวแล้วก็สอบถามว่าเราอ่ะมีพฤติกรรมยังไงจากเขาเรียกว่าเป็นผู้ปกครองของเราอ่ะเออเขาจะให้นั่งสัมภาษณ์กันอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ถามผู้ปกครองว่าเราแบบเป็นยังไงตั้งใจเรียนไหมหรือว่าถามเราว่าเรามีความคิดยังไงที่จะสมัครทุนนี้อะเขาก็จะถามแบบตรงๆเลยใช่แต่มันชิลนะ
อืม ก็คือ อันนี้คือถามต้องเราต้องให้เขาเห็นรอบบ้านเราด้วยเหรอ
ใช่ละคือแบบนี่ก็คือถือกล้องพาทัวร์รอบบ้านเลยเพราะว่าบ้านเราอยู่บนดอยวิวสวยมากเขาก็ชมว่าแบบเฮ้ยทำไมบ้านอยู่บนดอยวิวสวยจังอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็
อืม
represent ความเป็นตัวเราไป
ใกล้จะจบแล้วงั้นขอฝากให้คิวแบบ
อืม
how to หน่อยแบบว่า how to ทำให้ติดรอบนี้หรือว่าแชร์ทริคของตัวเองที่ทำให้ตัวเองอ่ะได้ติดรอบนี้เราไม่อยู่นะจุดจุดนี้หน่อย
อืม อ่าฮะ
อ่ะ
trick อะมันง่ายมากเลยทุกคนแค่เราใส่ใจใส่ใจกับทุกอย่างที่เราแบบว่าคาดหวังว่าเราจะต้องได้อย่างเช่นแบบฟอร์มที่บอกไปว่ามียี่สิบกว่าหน้าใช่ไหมเราก็ต้องใส่ใจกับมันให้ความสำคัญแล้วก็เขาเรียกว่า ถ้าคัดลายมือได้อะก็คัดเถอะเพราะว่า ยี่สิบกว่าหน้าเนี่ยก็คือเป็นบ่งบอกความเป็นตัวเราอะคือมันจะสามารถแสดงให้ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เป็นกรรมการอะเห็นได้ว่าเราอะตั้งใจจริงๆเราจะแบบอยากเข้ารอบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรียงความด้วยเรียงความเนี่ยเราต้องเขียน story ดีๆ story ให้แบบ ให้เขาเข้าใจแล้วก็เขาเรียกว่าเห็นสภาพ
อืม เรียกคะแนนความสงสารไหม
อ่ะอย่างนั้นดีกว่าเออให้เขาเห็นภาพจริงๆว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่แล้วเราเป็นยังไงอ่ะเออมันก็จะสามารถทำให้เขารู้แล้วก็รับเราเข้ามาเรียนในรอบนี้ได้ใช่ใส่ใจกับมันให้ความทุ่มเทกับมันดีกว่าอันนี้คือทริคของพี่
<laughs> อืม อ้าวแล้วอย่างนี้เรื่องขอเสริมอีกนึงเราคิดว่าเรื่องของคะแนนสอบก็อาจจะมีส่วนนะต่อให้ อีคิว
อืม
จะบอกว่าเนี่ยรอบเนี้ยมันใช้คะแนนน้อยแต่ว่าเรารู้สึกว่าแล้วถ้าคุณทำไม่ถึงเกณฑ์อ่ะคุณก็จะหมดสิท่ธิ์เลยนะเพราะฉะนั้นอ่ะก็ใส่ใจมันนิดนึงอย่างน้อยเราทำไปให้มัน
เออ อืม ใช จริง
เยอะๆก็ดี
จริงใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถมาหวังแค่ตรงนี้ได้อะทุกคนเราก็ต้องหวังรอบที่สามที่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีคณะอยู่ใน
อืม
list ของโครงการช้างเผือกอะ
อืม
อย่างเช่นคณะแพทย์อะไม่ได้อยู่ในโครงการนี้ใช่ไหมเราก็เออไม่ไม่มีนะคณะแพทย์เพราะว่าโครงการนี้จะมีแค่คณะที่เรียนสี่ปีเท่านั้น
เอาเหรอ อืม อืมอืม
ใช่ถ้าเรียนห้าปีหกปีอะโครงการนี้เขาก็จะไม่ไม่มีในโครงการนี้ใช่เราก็ต้องหวังสูงไว้ก่อนใช่
อ่าโอเคสุดท้ายแล้วนั้นให้คิวฝากให้กำลังใจเพื่อนใหม่หกเจ็ดหน่อยว่าคนที่อยากจะมาเป็นเด็กโครงการธรรมศาสตร์ช้างเผือกเนี่ยเออเด็กหกเจ็ดเนี่ยคือนะให้กำลังใจเขาหน่อยว่ายังไง
อ่าเด็กในโครงการเดียวกัน เฮ้ย สู้ๆนะทุกคนรู้ว่าเครียดมากเพราะว่าตอนอยู่ม หกเนี่ยคือนอนไม่หลับเลยเพราะว่าตราบใดที่เรายังสอบไม่เสร็จหรือว่ายังแบบว่ายังส่งฟอร์มไม่เสร็จหรือว่าเขายังไม่ประกาศเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ทรมานมากเพราะว่าเราจะกังวลว่าเราจะติดไหมเราจะอย่างนั้นอย่างนี้ไหมป้าข้างบ้านเนี่ยจะว่าเราไหมที่เราเรียนสอบไม่ติดอะไรเงี้ยมันก็จะกังวลไปหมดเลยทุกคนแต่ว่าต้องบอกว่าอย่าไปฟังคนอื่นเยอะคือ เขาเรียกว่าไงอยู่กับตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตแต่ละวันอ่ะให้มีความสุขให้ได้มากที่สุดอยู่กับเพื่อนอยู่กับครูอยู่กับอะไรอยู่กับเพื่อนในโรงเรียนอ่ะเออใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาสุดท้ายแล้วอ่ะที่เราจะได้อยู่กับเพื่อนต้องบอกว่าจบจากตรงนั้นไปอ่ะเราจะไม่มี
อืม
moment หรือโอกาสนั้นในมหาวิทยาลัยอีกแล้วเว้ย
อืม
คือเข้าใจว่าคือแบบมันไม่มีแบบช่วงวัยมัธยมอีกแล้วอ่ะเออก็สู้ๆรู้ว่าแบบคิดเยอะเหนื่อยแล้วก็กังวลมากแต่ว่ามันจะผ่านไปได้สุดท้ายแล้วเราผ่านตรงนี้ไปได้อะมันจะง่ายขึ้นเพราะว่าตรงเนี้ยมันคือต้องบอกว่าเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะคือมันทั้งชีวิตของเราอ่ะมันขึ้นอยู่กับตรงนี้แต่ว่าไม่ไม่ได้แปลว่าทั้งชีวิตมันจะแย่ถ้าเราทำตรงนี้แย่นะ
อืม อืม
แต่ว่าทั้งชีวิตอย่างเช่นจะสมัครคณะแพทย์คือมันมันต้องอยู่ตรงนี้แล้วอะแต่ถ้าเราไม่ตั้งใจอะเราอาจจะได้แบบคณะที่รองลงมาที่เราไม่ได้คิดหวังไว้อะเออก็อยากให้ตั้งใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอยากถ้าอยากได้อะไรก็ต้องทุ่มเทกับมันจริงๆ
อืม
สู้ๆทำได้แน่นอนผ่านได้แน่นอน
นั่นแหละก็ขอให้ทุกคนอ่ะติดในรอบนี้โครงการนี้แล้วก็ถ้าใครไม่ติดก็ไม่ต้องนอยหรือว่าไม่ต้องมายนะเพราะว่ามันก็ยังมีรอบอื่นมีโครงการอื่นมีมออื่นที่เขายังมีทุนต่างๆให้เนาะ
ใช่แล้วมันก็ยังมีทุนต่างๆมหาลัยต่างๆแต่ว่ารอบอื่นรอบสามอ่ะคือต้องบอกว่าถ้าเข้ามาแล้วอ่ะก็มีทุนคณะอีกนะแต่ละคณะก็จะมีทุนเยอะแยะไปหมดเลยใช่
ก็คือมอทอคือทุนเต็มไปหมดเลย
ใช่เข้ามาก่อนเข้ามาเรียนกันก่อนแล้วแบบทุนก็คือเดี๋ยวค่อยหาทีหลังก็ได้
โอเคงั้นก็วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อๆไปโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ
ใช่แล้ว
อี คิว มากๆ
ขอบคุณมากเดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดตามตามของ ไอจีฉันด้วยนะ
เออเดี๋ยวแปะไอ จี ไว้ให้
ติ๊งติ๊งติ๊งติดตามได้น้องๆมีปัญหาอะไรก็สามารถถามที่บาร์โค้ดหรือว่าทักมาถามพี่คิวได้
โอเค <laughs> โอเคบาย